เสื้อผ้ามันไม่มีเพศนะครับ แค่แบบเราชอบเราก็ใส่เลยพอมันโดนวางบรรทัดฐานมาแล้วมันเลยทำให้คนที่แบบจะใส่อะไรเงี้ยมันก็โดนทุกคนว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจเพราะเราเห็นคนอื่นใส่อะเราอย่าไป blame เขาหรือไปบูลลี่หรือไปอะไรเขาปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้าตัวเองไม่ชอบก็แค่ปล่อยไปคิดว่าคนที่กล้าใส่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมาก ถ้าจะไม่มั่นใจอะให้เขาไม่มั่นใจโดยตัวเองดีกว่า แต่ว่าส่วนมากคนที่ไม่กล้าใส่เสื้อผ้าจะเกิดจากการที่โดนคนรอบข้างว่ามากกว่า
กลับมาทำไม เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดกับเราก็ bye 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 bye
สวัสดีครับพวกเรา 4MIX ครับ
สวัสดีครับ 4MIX ครับ
ผมเองก็เกิดจากพวกเรา 4 คนเป็นทีมเต้นกันมาก่อนครับ แล้วก็ มีผมพี่นินจาแล้วก็โฟล์คซองอยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็อยากที่จะเป็นนักร้อง
แล้วจอร์จก็เป็นสมาชิกที่ตามเข้ามาทีหลัง จอร์จเองก็ไม่เคยคิดครับว่าคนเม็กซิโกหรือว่าชาวต่างชาติที่เสพผลงานของเราจะร้องเพลงเราได้ด้วย อันนี้คือที่เป็นตกใจอันดับหนึ่งแล้วก็ผู้คนเยอะมากๆเลยครับเท่าที่เราไปโชว์มินิคอนเสิร์ตก็คือเต็มพื้นที่ล้นเข้าไปในห้างอะไรเงี้ย
มันเหมือนเป็นสถานที่ของเราอะนี่มันเม็กซิโกมันคนละฟากกับประเทศไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ คือแบบรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะแบบว่าอย่างที่บอกไปคือมันคนละซีกโลกเลยอ่ะนินเกิดที่ไทยมา 24 ปีอ่ะ แล้วเขาเกิดที่ฝั่งโน้นอ่ะ การนอนการตื่นก็คนละเวลากันแล้วเนี่ย ตอนนี้เรากลางวันเขากลางคืนอะไรเงี้ย
ใช่
เราปล่อย Prologue Single ออกมาก่อนที่จะเป็น Y U comeback อะค่ะ ตอนนั้นคือแบบว่าโดนกันแบบว่าโอ้โห LGBT เลยอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเหมือนคนยังไม่ get ผู้คนอาจจะได้รับการยอมรับในกลุ่มกลุ่มหนึ่งแต่ว่าในด้านของการที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือว่าในด้านของกฎหมายอาจจะยังไม่เท่าเทียมเท่าที่ควร
สิ่งที่ไม่เปิดกว้างก็คือในเรื่องกฎหมายอย่างกฎหมายต่างๆในไทยมันแบบไม่รองรับ LGBTQ เท่าไหร่นี่รู้สึกว่าถ้าตราบใดที่เราต้องดำเนินชีวิตโดยใช้เอกสารหรือกฎหมายต่างๆ กฎหมายสมรส กฎหมายครอบครองสิทธิต่างๆ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเขาควรจะได้รับความเท่าเทียมเท่ากับทุกๆ คนในประเทศ เพราะว่าไงเขาก็คือประชาชนในประเทศ LGBT ก็จ่ายภาษี LGBT ก็ทำงาน LGBT ก็คือคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ต้องดูว่าโลกมันเคลื่อนไปเท่าไหร่ เลขมันเคลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ว่าความคิดเราไม่ควรจะย้อนกลับไป หรือไม่ควรจะอยู่กับที่ เราควรจะรับฟังสิ่งต่างๆ คนรุ่นใหม่หรือว่าสิทธิโลกมนุษย์ของเราที่มันก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าแบบคนที่ควบคุมอยู่ยังเป็นแบบนี้ ต่อให้เราแหกปากตะโกนไปแค่ไหนอะไรเงี้ยนินก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนไปไหมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปสักวันหนึ่งมันจะต้องได้แน่นอนนะครับ